โผครม.ล่าสุดตอนนี้ดูเหมือนว่าบางตำแหน่งเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับ สำหรับครม.อิง เพราะว่าบางโควต้ายังตกลงกันในพรรคร่วมไม่ได้ครับแต่คาดการณ์กันแล้วก็วันนี้ได้ฟังชัดเจนจากรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าช่วงต้นสัปดาห์หน้าน่าจะเรียบร้อยนะครับก็น่าจะสรุปได้อย่างชัดเจนส่วนนายกเองวันนี้ยืนยันว่าทุกอย่างนั้นเรียบร้อยดีครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเผยหลังจากประชุมครม.ครับระบุว่าการปรับคณะรัฐมนตรีลงตัวดีขณะนี้อยู่ในช่วงของการส่งรายชื่อตรวจสอบคุณสมบัติเมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะยื่นทูลเกล้าตามขั้นตอนยืนยันว่าที่ผ่านมาพรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้กดดันและให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีขณะเดียวกันนักข่าวถามเรื่องคลิปเสียงที่หลุดออกมานายกยืนยันว่าเนื้อหาในคลิปส่วนตัวไม่ได้อะไรและไม่ได้ทำให้ประเทศเสียอะไรหลังจากนี้ก็ยังพร้อมที่จะอธิบายในเรื่องนี้ ส่วนทางด้านนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุถึงกรณีที่สสภาคอีสานของพรรคเพื่อไทยไม่พอใจโผครม.ที่ออกมานะครับโดยระบุว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่มีใครยืนยันว่าโผที่ออกมาเป็นของจริงหรือไม่การที่มีความเห็นต่างก็เป็นเรื่องปกติยืนยันว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะสุดท้ายแล้วต้องพิจารณาที่ความเหมาะสมเชื่อว่าสามารถจัดการได้โดยคาดว่าโผครม.จะนิ่งช่วงต้นสัปดาห์หน้าครับ
และ พรรคแต่ละส่วนเนี่ยในการมีการปรับเปลี่ยน หรือมีการเลือกตั้ง เลือกคณะกรรมการที่จะเข้า เลือกคนที่จะเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเนี่ย มันก็จะเป็นประเด็นปกตินะฮะที่จะมีความเห็น เหมือนเห็นต่างกันใครชอบใครเชียร์ใครอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถึงที่สุดแล้วมันก็คงต้องเป็นเรื่องว่าดูว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงแล้วก็สามารถจัดการได้เพราะปัจจัยเงื่อนไขในการเลือกต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่ท่านนายกคิดว่าจะได้คนได้ส่วนไหนๆมายังไงในการที่จะทำงาน ก็เป็นเรื่องธรรมดาฮะไม่มีปัญหาอะไร
นอกจากนี้ก็มีรายงานนะครับว่าช่วงเย็นวันนี้คณะทำงานเลขาธิการนายกได้โทรศัพท์แจ้งไปยังบุคคลที่มีรายชื่อได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีบางรายให้กรอกประวัติส่วนตัวเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติแต่ขอให้ส่งตัวแทนมารับเอกสารหรือว่าส่งมาผ่านทางอีเมลแทนนะครับเพื่อป้องกันแรงกระเพื่อมทางการเมือง ทีนี้ความเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคร่วมนะฮะ พรรคประชาธิปัตย์ครับ นายเดชอิศขาวทองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ยอมรับว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้โควต้ารัฐมนตรีช่วยเพิ่มมา1ตำแหน่งแต่ยังไม่ชัดเจนครับว่าจะได้ตำแหน่งรองนายกด้วยหรือไม่และยังไม่ยืนยันว่าตนเองจะถูกโยกให้ไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่สำหรับ1ตำแหน่งที่เพิ่มเนี่ยจะเป็นของนายชัยชนะเดชเดโช รองหัวหน้าพรรค ส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาครับนายวรวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพรรคนะครับยอมรับว่าพรรคได้เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยเพิ่มอีก1ตำแหน่งแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเป็นกระทรวงใด หลังจากได้ข้อสรุปจากพรรคเพื่อไทยจึงจะมีการสรรหาบุคคลในพรรคเพื่อเข้ามาดำรงตำแหน่งส่วนตนเองดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.เหมือนเดิม ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติครับนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นะครับเลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติยอมรับอยู่ในจุดที่แย่ที่สุดเพราะไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ยากแต่มั่นใจว่าหัวหน้าพรรคเลือกทางที่ดีที่สุดแล้วยืนยันร่วมรัฐบาลต่อเพราะมองว่าประเทศอยู่ในจุดที่กำลังสั่นคลอนพร้อมกับถามกลับว่าหากวันนี้ไม่มีรัฐบาลจะแก้ไขปัญหาชายแดนอย่างไร
ถ้า เอาตามใจตัวเอง เราเป็น สมาชิกพรรค เราเป็นแค่เราเป็นผู้สนับสนุนนะ ผมไม่ปฏิเสธเลยนะผมว่าอาจจะทำเหมือนหลายคนที่ทำก็ได้นะครับแต่วันนี้เหมือนเราเป็นกัปตันนะแล้ว เรือมันก็กำลังล่องผ่านมรสุมอยู่ ให้ผมทิ้งตอนนี้ก็คนที่อยู่บนเรือก็ตายกันหมดนะ ผมก็ต้อง มันก็การตัดสินใจมันก็ยากวันนี้ถ้าไม่มีรัฐบาลเนี่ย ในยามที่ ชายแดนทหารสู้รบอยู่เนี่ยนะครับไม่มีรัฐบาลในยามที่ต้องไปจัดการเจรจาเรื่องสงครามการค้าเรื่องภาษีต่างประเทศภาษีสหรัฐอเมริกาไม่มีรัฐบาลในยามที่ เราทางมีปัญหาเรื่อง การหาน้ำมันมาใช้อย่างเงี้ยนะครับในเวลาแบบเนี้ย มันใช่เหรอครับ
ขณะที่ทางด้านพรรคกล้าธรรมครับนางนฤมลพินโยสินวัฒน์หัวหน้าพรรคกล้าธรรมยืนยันว่าภายในพรรคไม่มีปัญหากรณีการปรับครม.ครับส่วนที่มีชื่อนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพประธานยุทธศาสตร์พรรคติดโผเป็นรัฐมนตรีด้วยนั้น นางนฤมลไม่ยืนยันระบุเพียงเห็นจากข่าวเท่านั้น โดยนางนฤมลยังเปิดเผยด้วยว่าในขณะนี้ครับในพรรคมีสสอย่างเป็นทางการนี่26 คนส่วนที่ไม่เป็นทางการครับบ่ายนี้ในที่ประชุมพรรคจะไปนับอีกครั้งหนึ่งแต่คาดการณ์ว่าน่าจะเกิน35 คนนะฮะ26 คนที่เป็นทางการ กับอีกที่เหลือไม่เป็นทางการรวมกันแล้วน่าจะเกิน35 คนและยืนยันว่าพรรคกล้าธรรมไม่เคยขอเก้าอี้รัฐมนตรีทั้งหมดขึ้นอยู่กับนายกพิจารณาครับ
คุ้มเต็ม Max Mono Max แพ็กเกจใหม่ รวมที่สุดแห่งความมัน 299 บาทต่อเดือน พิเศษลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 899 แล้วโทรออก ครบทุกแมตช์ชัดทุกอุปกรณ์ กับพรีเมียร์ลีก Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้เท่านั้น Mono Max สตรีมมิ่งที่ใช่ พากย์ไทยครบทั้งแอป